ฝักถั่วไอศครีมเขาจะฝักยาวมากเลยครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนตาทายาเออำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันนี้จะพามา ชมต้น ถั่วไอศครีมนะครับ ต้นนี้เขาติดฝักแล้วนะครับ ต้นถั่วไอศครีมเป็น ผลไม้แปลกครับ ถือว่าเป็นผลไม้แปลก1 ใน 10ของโลกเลยนะครับ ถิ่นกำเนิดของเขา อยู่แถวอเมริกากลางครับ ฝักของเขา จะยาว รสชาติก็จะเหมือนกับเราทานไอศครีมวานิลาครับ ต้นถั่วไอศครีมที่ผมปลูกไว้มีสองต้นครับ เป็นต้นเพศผู้ ต้นเพศผู้นี่แข็งแรงมากเลย ใบเขาชี้ขึ้นฟ้าตลอดเลย ส่วนอีกต้นหนึ่งเป็นต้นเพศเมีย ดูเขาไม่ค่อยแข็งแรงครับ ใบเขาลู่ลงดิน อันนี้อาจจะเป็นธรรมชาติของเขานะฮะ แต่เท่าที่ผมสังเกตดูสองต้นเนี่ย แข็งแรงต่างกันมากเลย เมื่อปีที่แล้วเขาก็ออกผลผลิตมาครั้งหนึ่ง เนื่องจากเขาเป็นต้นกิ่งตอนนะฮะเขาก็เลยติดผลผลิตเร็ว ปีเศษๆก็ได้แล้วครับ ผมก็เอาเม็ดเขามาเพาะครับ เพาะใส่กระถาง กระถาง3 เม็ดนะฮะ แล้วผมก็ลองตอน ต้นตัวเมียฮะ ตอนยากครับ ตอนแรกก็ได้มาสองกิ่ง ตายไปเสียหนึ่ง รอดมาต้นเดียวครับ ต้นนี้ครับ เป็นต้นกิ่งตอนที่ผม ตอนได้ ปลูกไม่ได้ประมาณ1 ปีครับ เนื่องจากเขาเป็นกิ่งตอนผมกลัวว่ารากเขาจะไม่แข็งแรง ผมก็เลย เอาต้นเพาะเมล็ดนะครับ มาปลูก รอบๆต้นกิ่งตอน3ต้น หลังจากนั้นผมก็ ทำการเสริมรากครับ เสริมราก ให้กับต้นกิ่งตอน โดยต้นเพาะเมล็ดนะฮะมาเสริมราก นี่ฮะผมเสริมรากเข้าไป ผมเสริมรากเข้าไป 4 ต้นนะฮะ ดูครับ ต้นตัวเมียต้นนี้ เขาเริ่มออกดอกแล้วครับ ประมาณปีหนึ่งอ่ะเขาเริ่มออกดอกแล้ว อันนี้เห็นไหมฮะเขาออกดอกแล้ว ตอนนี้สังเกตฮะ ต้นเขาระโยงระยางมากเลย เพราะผมไปเสริมรากให้เขาสูงไปหน่อยนึง ก็ตามความยาวเขาครับ ก็หวังว่าเขาเนี่ยจะได้ มีรากแก้ว และมีความสมบูรณ์กว่าต้นแม่ที่ผมปลูกเอาไว้ วิธีการเสริมราก เป็นวิธีการที่จะช่วยให้ ต้นไม้ ที่เราตอน หรือว่าต้นไม้ที่เราเพาะเมล็ดก็ตามนะครับ มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยในการหาอาหารให้เขาเจริญเติบโต หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ